สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮา <laughs> โอ้ยมื้อนี้มื้อนี้ว่างๆครับพี่น้องครับเฮาสิมา ตกปลานะครับผมบรรยากาศเย็นๆนะครับพี่น้องบรรยากาศ เย็นๆบรรยากาศดีๆ นะครับผมเฮาสิมา ตกปลาเบิ่งนะครับผมปลาที่ เฮาปล่อยไว้นะครับมันจะมีตัวใหญ่บ่นะครับผม มันสิเป็นจั่งใดเด้อครับผมเดี๋ยวสิพามาตกเบิ่งนะครับนี่คืออาหารครับผมเอาอาหารเม็ดเลยครับผมเอาง่ายๆเลยบ่ต้องพิธีตีตองอิหยังนะครับ นะครับบรรยากาศตอนแลงบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผมสิพาไปตกปลาครับครับพี่น้องครับเฮาสิเอา นี่ใส่นะครับเกาะ เกี่ยวใส่ตรงนี้เลยครับผม เขาจะอ่าเขาจะเกี่ยวใส่เบ็ด นะครับผม เอาหัวอาหารเกี่ยวใส่เบ็ด ตรงนี้ กึ๊บนี่ครับ หัวอาหารเกี่ยวใส่เบ็ดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเขาก็สิหย่อนเบ็ดลงไปครับ อุ้ย สิบเบ็ด นะครับ ครับพี่น้องครับผมห่อห่อหย่อนเบ็ดลงไปนะครับผมสิกินบ่ได้ครับผมรอเบิ่ง นะครับผมอาจจะครับกล้องอาจจะถ่ายผู้เดียวมันก็ถ่ายยากๆหน่อยนะครับเดี๋ยว เขาต้องตีครับผม ตีอีกหน่อยครับพี่น้องครับผมตีอีกหน่อย อ่ะหย่อนหัวอาหารลงไปแล้ว เดี๋ยวรอรอรออีกหน่อยรอก่อนนะครับผม รอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆครับพี่น้องครับผม ใจเย็นๆนะครับพี่น้องเฮ้ยเริ่มแล้วครับพี่น้องงั้นบ่ คือหยดน้ำไม่ซื้อบ่คือยุ่งหลายเด้อ นะครับ ไม่ได้กินเบ็ดบ่ล่ะเนาะ เฮ้ย ต่อแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมต้องหลวดนี่ลงอีกหน่อยก่อนนะครับผมพ่อลองเมืองใหม่นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราห่อปล่อยเหงื่อลงไปแล้ว นะครับอ๋อเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่ม เริ่มแล้วครับโอ้ยปลาหน่อยตอดปอมเมื่อซื้อ เอาดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว ดึงลงไปแล้ว แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยแล้วครับพี่น้องผมลืมทายมันหันผมลืมทายนี่มันติดขึ้นมาแล้วครับได้แล้วครับตอนนึงครับผม เป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปลดกันนะครับ โอ้ติดแล้วครับพี่น้องเอา มาลนแล้ว อ่า ครับพี่น้องครับ อ่าได้แล้วครับตัวนึงครับพี่น้องครับผมเป็นปลาตะเพียนครับเป็นปลาตะเพียน ครับผม เป็นปลาตะเพียนนะครับกำลังดี สำนี่แหละครับกำลังทอดกรอบกำลังทอดกรอบแซ่บครับผม อ่า นะครับปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับหนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม